ในวิดีโอนี้เราจะมาถ่ายรูปฟิล์ม1ในร้อยกัน ด้วยกล้องฟิล์มดิจิตอลอายุเกือบ 40 ปี รูปที่ได้อาจจะมีเสียบ้าง ได้บ้าง พวกนี้เป็นปัจจัยที่ควบคุมได้ยาก ต้องอาศัยประสบการณ์ แต่นี่แหละครับ ความสนุกของการถ่ายรูปฟิล์ม
สวัสดีครับพวกเราสุภาพบุรุษจุฑาเทพครับ <laughs> ผมชายเล็กครับ
ผมชายกลางครับ ผมชายรับครับ
ผมชายลูกครับ
ผมชายสี่ครับ
What the dog doing?
สวัสดีครับ พวกเราเด็กเล่นกล้อง The Series episode ที่ 2 ครับ วันนี้เรามาตามรอย1ในร้อยฟีเวอร์กัน นี่ เราอยู่กันที่ชมเชยสตูดิโอนะครับ เป็นร้านคาเฟ่แล้วก็เป็นเมืองจำลองเก่าๆ แบบนี้ย้อนยุคนะครับ แล้วก็เรามีแขกรับเชิญครับในแบบสุดหล่อคุณต้นครับ
ต้นข้าวครับ
นี่มาเป็นคุณพระให้เราวันนี้ขอบคุณมากครับ <laughs> สาวๆไปตามกันได้นะหล่อขนาดนี้เนี่ย
แต่ทิ้งเครดิตไว้ตรงไหนตรงไหนบ้างตรงไหนบ้าง
ปัง
และกล้องที่เราใช้ถ่ายกันในวันนี้คือ Canon Sure Shot Zoom XL เป็นกล้องฟิล์มดิจิตอลระบบไฟฟ้าทั้งหมด ตั้งวันที่ได้ แถมมีรีโมทถ่ายในตัวด้วย เน้นย้ำว่านี่คือเทคโนโลยีเมื่อ 40 ปีก่อนนะครับ ส่วนฟิล์มที่เราจะใช้กันในวันนี้เป็นฟิล์มหนัง ISO 200 ตัวนี้ครับ
ตอนแรกเห็นแล้วมันสีขาว ผมก็นึกว่ามันจะบางๆโบก
นึกว่า
สงกรานต์อ่ะ เมื่อกี้มันมีอะไรติด
อ๋อโอเค
ยุงเกาะยุงเกาะ
พร้อมนะ เดี๋ยวตั้ง timer เลย10 วิ7 ถ่ายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมองตรงมาทางนี้นะ ไอ้ยะ 1 2 3ยะเท่มากขอทราบอีกนิดนึง 1 2 3หล่อมาก 1 2 3ไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค 1 2 3โอเคครับ หล่อมาก
คลิป insert ครับคลิป insert ครับ
insert หนุ่มหล่อ insert หนุ่มหล่อ
ถ่ายโง่ด่าผมได้ครับ IG Mr SXRTCH ครับ insert ครับเก็บ insert ครับ
คุณพระกูเดินมา
คุณพระเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ
ครับเลี้ยวเข้าท่าน้ำนี่ครับเลี้ยวเข้าท่าเนี่ยครับ
insert ครับเก็บ insert ครับ insert ครับ insert ครับเฮ้ยสสเมืองไหนครับเนี่ย insert ครับผม insert ครับคำคมสอนใจประจำวันนี้
ในวันที่เธอขอลา เรามีแต่
ม้าเราขอโทษ จัดไปพี่ชายนายเจล
อะไรของมึงวะ
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว สนิทกันพอยัง
เอาละลายพฤติกรรม ละลายพฤติกรรมกันหน่อย
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวผมแกล้งทำเป็น อาจจะสนิทกันพอควรแล้ว
เดี๋ยวคุณพระกอดไหล่คุณชัดเลย น้องชัดน้องชัด ใช่ใช่ประมาณเลย น้องชัด
อันนั้นน้องอะไรครับเนี่ยอันนั้นน้องอะไรครับตัวตรงนั้นน้องอะไรครับ
น้องเกือบชัดครับ
น้องเกือบชัดโอ้ยน้องเบอร์
น้องไม่โฟกัสครับ
เฮ้ย เล่นอะไรครับเนี่ยพี่น้องบ้านนี้
5 4 3 2สวยครับสวย5 4 3 2
Hell no, man. What the?
รอแสงเลย <laughs> ถ่ายคลิป insert เอากล้องชนกล้อง
กล้องกับกล้อง
ชนกันปุ๊บ
ปึ๊บเรียบร้อยนี่เข้ากล้องนี้นี่ตัดภาพเลย
อะไรวะ
ส่งกล้องนี้ให้หนุ่มหล่อประจำกองถ่ายพูดเลย
ส่งกล้องนี้ให้กับคนที่รั่วสุดในกองถ่ายครับ
ขับรถครับขับรถ ส่งกล้องนี้ให้ คนที่ดำที่สุดในกองถ่ายครับ
ส่งกล้องนี้ให้พิธีกรหน้า
ฮะ
ส่งกล้องต่อ
ส่งกล้องต่อ ส่งกล้องต่ออะไรวะ ส่งต่อให้คนที่น่ารักที่สุดในกอง ดีค่ะ หนึ่งสองสาม สวยครับพกพกพกโอ้โห หนึ่งสองสาม โอเค พร้อมแล้วนะทุกคนพร้อมแล้ว ไปละ น่า เดี๋ยวคุณชายครับคุณชายเซตฉากหน่อยครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องรอให้เซตเผื่อผมด้วยครับ
เรานั่งประชุมแมว
นายครับ นายว่า ธุรกิจอาหารแมว
ปีนี้เราจะไปรอด
ประมาณ 99% ยอดขายของเราหายไปครับ
อย่าขายเลยงั้น
ขายขนาดนี้มึงปิดบริษัททิ้งเถอะ
นายคุยกับมาแล้วเพื่อน
เดี๋ยวขออีกรูปครับขออีกรูปแบบ
เลยแม่ ก็เตะตัวเก้าอี้อะไรเหี้ย
เซอร์ไพรส์โอเค5 4 3ยิง เรียบร้อยวงการบันเทิงครับวงการบันเทิง
มึงนี่แหละไอ้เหี้ย ว่าจะ
ท่านครับ
ได้
ท่านครับ
ได้ครับได้ครับ
หิวข้าวครับท่านครับ
กูเจอที่หมอกูแล้ว
กูเห็นแล้ว
นู่นแน่ๆแหละ
ใช่ นู่นแน่ๆคิดอยู่ว่าจะไป
โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ โป้ไอ้สัตว์ชนจริงนะเว้ย
มึงไม่เคยเรียนฟิสิกส์ไงเพื่อน แรงที่กระทำต่อวัตถุอย่างเหมือนที่ดีเจลาดเคยบอกไว้
ถูกลบล้างไปหมดแล้ว
ไปอีกสักรอบ
ไม่มีกฎใดเหลืออยู่เลย ถ้ากูพุ่งไปนะโป้เฮ้ยกูเสีย
หนึ่งสองสาม โอเค นี่คืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นตู้กดน้ำ
ผมว่าน่าจะเป็นตังค์นะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ตังแล้วก็จอดได้กี่นาทีเมื่อมันมาจอดได้น้อยยังอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้าครับเหรอ
นี่มาดูฝั่งนี้ มันเขียนนี่วิดีโอมันคือกล้อง เชื่อกูไหม
ไม่เชื่อ
เออ ดีละไม่ควาย ตรงนี้ ฝั่งตรงข้าม ร้านเครื่องเขียนว่ะ
เฮ้ยทุกคนรู้จักอันนี้เปล่า
อะไรครับ
ไอ้สีฟ้าเนี่ยครับ
คืออะไรครับ
เห็นเขาบอกกันว่ามันคือที่ลบปากกา
ใช่เหรอ เหมือนเป็นยางลบลบปากกาเหรอ
เออใช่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 ครับแต่เขาเลิกผลิตไปแล้วเพราะว่ามันไม่ใช้ไม่ได้ครับ ผมว่าที่นี่เหมาะกับการแบบพวกคนชอบถ่ายวินเทจหรืออะไรเงี้ยผมว่า เหมาะจะมาถ่ายหรือมาแบบมาเที่ยวมาชมที่นี่นะเขาค่อนข้างสะสมของเก่าได้แบบผมว่าเขาก็ค่อนข้างครบนะ
อันนี้ก็สตาร์ไว้ไหมครับ
โอ้ย
อันนี้เรา
อันนี้ทำอะไรครับ
โอเคได้แล้วครับ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ หนึ่งสองสาม ขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่งสองสาม
และนี่ก็คือรูปใบสุดท้ายของมวลนี้ครับ ถ้าชอบรูปไหนกันเป็นพิเศษ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำดีๆ ชมเชยครับ